ไปได้
แล้วรอหนูก่อนนะ รอหนูก่อนนะ
ไม่น่าจะได้ถ่ายนะแม่ก็ต้องจอดถ่ายแล้ว
แม่ถอยนี่ก็ได้ค่ะ
แม่รอก่อนนะสัก3 นาที
เอาแม่คนอื่นก่อนก็ได้
เอาใครพร้อมไปก่อน
ใครพร้อมไปก่อน
โอเคค่ะหนึ่งสองสามแม่บอกเยอะแม่อย่าเพิ่งพูด
แม่เขาตะโกนดังมากอยู่ข้างหลัง
นี้นะคะแม่
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะแม่รับโทรศัพท์แล้วเดินออกเลยค่ะ
ตายก็ไม่ได้แล้ววันนี้ไม่รู้เลย
อย่าเพิ่งรีบตายสิ
แม่ไม่ยืน
แม่มองหนูค่ะ
มองที่มีไฟค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
เชิญค่ะ
ถ่ายแล้วเดินออก
เรียบร้อยค่ะ
อุ้ย
เอา
ใจเพราะ
เขาบอกอุ้ยดีดีดี
อุ้ยดีเป็นดี เรียบร้อยค่ะ
อะไร
เขาจะทำตามเรานะ
เรียบร้อยค่ะ
หน้าตำตา
ไปด้วย
เราขำเหนื่อยเขาเหนื่อย
มองหนูนะคะ
ไอเนี่ยรองเท้าระวังเหยียบศิลปินนะจ๊ะ
ไม่เหยียบไม่เหยียบ
เรียบร้อยค่ะ
เขากำลังคิดไง
มากำลังคิดแก คนเหยียบ
ซับ
ดูรองเท้าแม่ลินรองเท้า ดูรองเท้าพี่
เรียบร้อยค่ะ
เดินตลอดอ่ะ
โอ้โห รองเท้า
รองเท้าของใคร
ดูไรอัน
เตบอย
ไรอันดูของป้านก
ซื้อใหม่เลย
นี่นะวันนี้
นี่เหรอใหม่
นี่นะ
นี่ใหม่เลยเหรอ
ใช่
งานแรกนะเนี่ย
นี่ถ้าเอาคอนมาลุยนี่ตายเลยนะเนี่ย
แต่ชอบจริงนะตั้งแต่อ้อนจันทร์
เรียบร้อยค่ะ
แม่เดินหน้าเลย
เชิญค่ะ
แม่ส่งให้มาปางเลยค่ะ
ขันดีกว่า
ขันด้วย เรียบร้อยค่ะแม่
ไก่บ้านในขัน
เมื่อวานยังกวนดูหน้าไปทีหัวเราะ
เรียบร้อยค่ะ
เจพลคือคุยอะไรด้วยไม่ได้เลยอ่ะ
ควรคือไม่ได้
อันยังไม่จี้เลยนะเมื่อวาน
คุยแล้วทวนตามตลอด
ยังหมู่บ้านจี
เรียบร้อยค่ะ
ไม่นะอึบไว้อึบไว้
เขาระแวงไปหมด
เรียบร้อยค่ะ
เดินยังหมดยังจะได้ถ่ายมาก
จะล้ม
ยางหนูจะได้มั่งว่ะ
จะล้มมาดิเรา
ไม่ได้ถ่ายเลยค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับดีไม่ล้ม
เจ๊เอาเจ๊ก่อน
เจ๊ฝี
เมื่อกี้เจ๊ฝีไปถ่ายรูปกับไข่เจียวมาเรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
ไข่เจียวด้วยเหรอไข่เจียวเหรอ แล้วยืนเป็นมิชลินเลยนะ
เดี๋ยวลง
ฝีการันตีค่ะ
8 โมงเท่าไหร่อะลูก
เขามีแต่ไฟการันตี8 โมง
สนามบินต้องไป8 โมงอ่ะบิน8 โมง
ถึงสนามบินประมาณ7 โมงไม่ตกเรียบร้อยค่ะ
โอเค
6 โมงครึ่งอะไรเงี้ย
7:30ไปรอเลยนะ ไปรอใคร รอใคร รอใคร
เดี๋ยวออก
รอใคร
เรียบร้อยค่ะ
รอใครมาที่รอใคร
แม่ใช่ไหม
มีอะไรจะเล่าให้ฟัง
ไม่ ไม่ตอบสิว่ารอใคร
มีอะไรจะเล่าให้ฟัง
รออันรออัน
เรียบร้อยค่ะ
ดนตรีเขาร้องโอ้โหแบบ มันทุกเพลงเลยนะ
เออ
แม่แก้วนั่งหลับ
แม่แก้วก็หลับข้างหน้าแม่นัทก็หลับข้างหลังคอตกกันหมด
หมดเรื่องลูก
ตายแล้ว
ประมูล
เอาหมด
เก็บไว้ใช้เองเถอะลูกเก็บไว้ใช้เอง
กระเป๋าใบนี้
คุ้มเลย ยังไม่ได้
ของใครลืม
โพสต์ด้วย
เก็บไว้ใช้เองข้างในมีทรัพย์สินเยอะแยะ
นี่แหละ
น้องต่างหูเพชรคู่แหวนเพชรสองสร้อยคออีก
โอเคโอเค
เก็บไว้ใช้เองไม่ต้องประมูล
เอาขึ้นรถเถอะเขาไม่เห็นว่าอะไรเลย
เจ้าของเขาตาลอยอ่ะ
ส่งมอบเลยครับ
ส่งมอบเลย
เรียบร้อยค่ะ
โอเคครบไหมจ๊ะครบไหม
ไม่ตุ๊ก
ครบแล้วครบแล้วค่ะไป
พี่อ้อยเข้ายังสุดท้ายแล้วนะเข้ายัง
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับแม่
ผู้จัดการบอกสุดท้ายแล้วนะคะ
ขอบคุณครับสุดท้ายใครเอ่ยหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ปนกอ่ะปนกอ่ะ
สุดท้ายก็ตัวเองไงภาพเดียวไง
ปนกยังไม่ได้ถ่ายเลยยัง
ไปแล้ว
ไม่อ้างล่ะ
ปนกกับแม่ฮายะยังไม่ถ่ายคู่กันเลย
ไม่ให้ยัง
มา
เอากระเป๋าออกก่อนกระเป๋าออกก่อน มีทีมใหญ่ ทีมใหญ่
อันนี้สนับสนุนถือให้
ใส่เยอะ
นี่มองกล้องก่อนมองกล้องก่อนมองกล้องก่อน
หมดแล้วเห็นตัง100
ของใครอ่ะ
ใครอ่ะตัง
บางเปียกบางเปียก
ถือไว้
ฮายะเหรอ
มามองกล้องนะมองกล้องนะ
หนึ่ง
1 2 3
สวยเลย
สวยเลยถือว่า
อีกรูปถ่ายไม่ทันอีกรูปไปค่ะ 1 2 3
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอเค
ฮายะเก็บไว้ฮายะเก็บไว้
นี่แหละที่ต้องการ
ฮายะเก็บไป
ไป
ไม่
มันเปื้อนมันเปื้อนเราใส่กระเป๋า
คนนี้เขาบอกว่าให้มาแล้ว ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ถ่ายให้แล้วอ๋อถ่ายกันอ๋อโอเค
หนูถ่ายไม่ได้กล้องแบบนี้หนูถ่ายไม่ได้ มาปางขอไฟตรงนี้ก่อน
โปมันเบิ้ลกูจับหมดแล้ว
ใช่เขาเปลี่ยนหลายอันแล้วนะ
หนูเดิน
ใส่แพมเพิร์สเหรอ
ตอนเนี้ย
รองเท้าน้องเลอะ
ใส่เพราะว่าเธอนี่เลย
เขาบอกว่าไม่ไหวแล้ว
นี่แม่ยัดชิมมา
น้องปางขอไฟตรงนี้หน่อยลูก
โอเค
สามคน
เดี๋ยวน้องขึ้นรถใช่ไหม
มองกล้องแม่
มองกล้องนะปามองกล้องนะปา
1 2 3โอเค
ของเรา พี่อ้อยเราออกตรงนู้นเลย
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะ
เจอกันพรุ่งนี้ที่วัด
พี่โจเราออกนู้นเลย ไป เพราะว่าพวก
เดินตรงไปเลย
เขาไปเครื่องบิน
ตามเขา
เราไป ออกนี่เลยออกนี่เลยไอ้น้องทางเดียวทางเดิมนี่แหละทางเดียวกับเขานี่แหละ
ทางเดียวกับเขานี่แหละ
ออกทางนู้นเถอะ
น้อย
ไม่
อันนี้ดูแล้วเขาบอกว่าพรุ่งนี้ไม่มีที่นั่งมีแต่เสื่อ
ไม่เห็นมีคนพูดว่าเขาเอาไปโต๊ะต้อง2,000 นี่โต๊ะละ100
เหรอ อ๋อช่างมันจะขอ
เขาไม่สนอง
ตรงนี้ก็แย่เหรอ
อ๋อไม่หนองเหรอฮะ
พี่อ้อยต้องปล่อยแจ็คมันไว้คำแรกแล้วไปล้างขากัน ขาเละไปหมดเลย
บ๊ายบาย
บายโบ
ไหวไหมน่ะ
บายโบ
ไหวไหม
ไหวอยู่แปลว่ามันหมดก่อนนะ
เราไม่ไหว
เราไม่ไหว
อุ้ยเหนื่อย
มาฝั่งนี้ดิน้องฝั่งนู้นเปิดได้เหรอลูก
ไม่ได้
เปิดไม่ได้ต้องมาฝั่งเนี้ยเขารออยู่นั่นน่ะ นี่จริงต้องวิ่งมาฝั่งนี้ ประตู
ฝั่งนี้